ณขณะนี้เนี่ยโลกเราท่านผู้ชมมีวัคซีนต้านโควิด -19 เนี่ยประมาณสัก 4-5 ชนิดนะที่เป็น viral vector เป็นเชื้อตายเป็น mRNA เป็นโปรตีน subunit ก็ล่าสุดท่านผู้ชมเขาบอกว่าล้ำไปอีกออสเตรเลียเนี่ยบริษัท Enginel คุณนะฮะเป็นบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพของออสเตรเลียเขาได้ผลิตวัคซีนเนี่ยนะครับโควิด -19 เนี่ยแต่ใช้เป็นเทคโนโลยีของนาโนเซลลูลาร์ท่านผู้ชมใช้ชื่อว่า EDV เจ้า EDV เนี่ยเขาบอกทำการทดลองกับสัตว์เป็นที่เรียบร้อยนะผลการทดลองออกมาว่ามันสามารถตอบสนองภูมิคุ้มกันได้ดีมีประสิทธิภาพอย่างมากในการต้านโควิด -19 โดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้าตอนนี้ก็เริ่มทำการทดลองในคลินิกระยะที่ 1 กับอาสาสมัครผู้ใหญ่จำนวน 2 คนนะเจ้า Enginel เนี่ยนะฮะจะถูกบรรจุด้วยโมเลกุล 3 ชนิดนะครับไม่ซ้ำกันเลยนะผู้ชมชนิดที่1เนี่ยเขาบอกเป็นโมเลกุลที่ผลิตโปรตีนหนามของไวรัสโควิด -19 กระตุ้นการตอบสนองนะครับของแอนติบอดีในร่างกายเรา2เนี่ยโมเลกุลที่กระตุ้นเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกัน3เนี่ยเขาบอกโมเลกุลที่จะเปลี่ยนการตอบสนองของแอนติบอดีเนี่ยต่อต้านไวรัสโควิด -19 เนี่ยให้เป็นเหมือนตีนตุ๊กแกเพื่อรับมือกับเชื้อโควิดที่มันกลายพันธุ์ท่านผู้ชมนะฟังดู3ตัวนี้มันดูแบบโอ้โห มันน่าจะสุดปังนะท่านผู้ชมนะเขาบอกจากการทดลองในสัตว์เนี่ยพบว่าวัคซีนเนี่ยนะครับมีฤทธิ์ลบล้างเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าได้มากถึง 95% และยังพบว่าแอนติบอดีที่สร้างขึ้นมาเนี่ยนะฮะเพื่อลบล้างโปรตีนหนามของสายพันธุ์เดลต้านะอัลฟาแล้วก็เบต้าแกมมาแทบจะทุกสายพันธุ์เลยนะครับเขาบอกอีกว่าเจ้า Enginel เนี่ยนะครับยังสามารถเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องที่ปกติเลยและมีอายุการรักษาเนี่ยมากกว่า3ปีท่านผู้ชมนะทำให้สามารถเคลื่อนย้ายไปทุกที่ทุกแห่งบนโลกใบนี้ได้เลยแต่ยังไม่มีข้อมูลนะว่าเจ้า EDV เนี่ยนะครับเป็นวัคซีนตัวใหม่เนี่ยที่ใช้เทคโนโลยีนาโนเซลลูลาร์เนี่ยนะฮะจะต้องฉีดทั้งหมดกี่เข็มราคาอยู่ที่เท่าไหร่ยังไม่รู้นะ Enginel เขาบอกว่าเดิมทีเนี่ยพัฒนาวัคซีนเนี่ยนะครับใช้เทคโนโลยีนาโนเซลล์เนี่ยเพื่อการรักษามะเร็งเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีวัคซีนที่ทำเพื่อผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องผู้ที่เป็นมะเร็งโรคภูมิคุ้มกันทำลายตนเองโรคเรื้อรังต่างๆหรือแม้แต่ผู้สูงวัยซึ่งกลุ่มเหล่านี้มีแนวโน้มนะที่จะไม่ตอบสนองต่อวัคซีนโควิด -19 ในปัจจุบันที่มีอยู่เขาจึงบอกว่าไอ้เจ้านาโนเซลล์เนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในอนาคตท่านผู้ชมคาดว่าจะน่าได้ใช้ประมาณสักกลางปีหน้าหรือปลายปีหน้าถ้าสมมุติมันได้ผลจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ภาวนานะท่านผู้ชมนะขออย่าให้มีการกลายพันธุ์แบบเพิ่มเติมนะณขณะนี้เรามีสายพันธุ์มิวเดลต้าเบต้าอัลฟาโอ้ยจำไม่ได้หลายสายพันธุ์เหลือเกินนะโอ้ยมันเยอะแยะไปหมดท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรักษาตัวเองนะครับดูแลตัวเองนะก็ขอให้ท่านผู้ชมปลอดภัยปลอดเชื้อนะครับขอบคุณครับ